จีนจัดการพบปะทางการทูตกับกลุ่มฮา
China sets up the first known diplomatic engagement with Hamas.
มาสเป็นครั้งแรก กระทรวงต่างประเทศของจีนยืนยันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่า ทูตพิเศษของจีนได้พบกับผู้นำทางการเมืองของกลุ่มฮามาสในกาตาร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา กระทรวงต่างประเทศแถลงว่าทั้งสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาแต่ไม่ได้ให้รายละเอียด กลุ่มฮามาสแถลงว่าผู้นำทางการเมืองได้เรียกร้องให้กองทัพอิสราเอลหยุดการสังหารหมู่และถอนตัวออกจากฉนวนกาซา ทูตจีนคนนี้ยังเดินทางไปอิสราเอลและเวสต์แบงก์ก่อนพบกับกลุ่มฮามาสทำให้เขาเป็นทูตจีนคนแรกที่ไปเยือนสถานที่ทั้งสองนับตั้งแต่สงครามเริ่มขึ้นเมื่อปีที่แล้ว เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เจค ซัลลิแวน เจ้าหน้าที่อาวุโสของทำเนียบขาวยืนยันว่า อิสราเอลได้สังหารผู้บัญชาการหมายเลข 3 ของกลุ่มฮามาสในการโจมตีทางอากาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และสังหารนักรบกลุ่มฮามาสหลายพันคน ทำเนียบขาวและอิสราเอลเรียกร้องหลายครั้งให้พรรคคอมมิวนิสต์จีนใช้เครือข่ายของพวกเขาเพื่อคลี่คลายสงครามและประณามกลุ่มฮามาส แต่ปักกิ่งไม่ได้ประณามกลุ่มก่อการร้ายนี้ เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม กลุ่มฮามาสเข้าสู่อิสราเอลและโจมตีอย่างรุนแรง ฆ่าชีวิตผู้คนไปมากกว่า 1,200 ราย มีผู้คนอย่างน้อย 250 คนถูกจับเป็นตัวประกัน อิสราเอลให้คำมั่นว่าจะกำจัดผู้ก่อการร้ายกลุ่มฮามาสให้สิ้นซากหลังจากนั้นไม่นาน เพื่อเป็นการป้องกันตัวเอง